อ๋อครูเรียนนะ
ไม่ได้ยินเสียงคนอื่น
นี่นี่ นี่นี่
ก็มีรถตามไปแล้วอ่ะ
หน้าไหนเลย
เดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะลูก
นี่มันใช่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราอ่านออกเสียงพร้อมๆกัน แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับเพื่อนนะคะลูก ค่ะต้นข้าว อ่ะ อ่ะเด็กๆในห้องคุณน้ำตาล แล้วก็ดูในหนังสือตัวเองนะคะลูก ไหนใครเจอหน้านี้แล้ว ขึ้น
มืออ่ะ
แล้วก็
ดูดินั่งดู
ตัวแรก
เอ พี
อ่านแล้ว
เอ ที
ตัวอะไรคะลูก ตัว P A ออกเสียง แอ A แอ
เอ พี
มองครูก่อน
E C P
ได้ใช่ไหม ฟังครู
P A
เอ ทีไม่ ทีเอล่ะ
A P P A
รวมกันเป็น F F
บอกว่าอยู่ในหน้านี่ นี่นี่
F อ่า C
E
cat C
ครูพูดเองอาจจะมา
C
เอ ที
C A T
แคปหมวก
A
H
แทบ
P
หมวก
หมวก มองครู
แปลว่าอะไรลูก หมวกแก๊ปที่มีปีกข้างหน้าใช่ไหมคะเขาเรียกว่า cap cap หมวกแก๊ปใช่ไหมคะ เอาใหม่ออกเสียงพร้อมกัน P P C A
เอ
ดี ชี้ชี้ชี้ด้วยชี้ด้วยเออ
ตัวอะไรคะเปลี่ยนแค่ตัวข้างหน้าเป็นตัวอะไรคะลูก ตัวอะไรคะ
โอ
กัน L
อ่ะพูดแล้วชี้ชี้
เอ ล
อะไร
อี
นี่อ่ะ แลบ
แร
ปาก
ตา
มองครูไม่ต้องมองแม่ เอามือวางจับชี้ดี ไม่ได้ยิน
แปลว่าตามใช่ไหมคะอ่ะต่อไป
อ่ะเอ็นเจสิ
เอ็น
ชี้
เอ
เอ ที แม่
อี
ก็มันมองไป
มันเป็น
แผนที่
มันเป็นที่
อืม
อื
เด็กๆไม่ตะคอกค่ะ หนูออกเสียงไม่ชัด เด็กๆไม่ตะคอกนะคะ ออกเสียงไม่ชัดเอาใหม่
อ่ะ
M M A A T
ที่
แม่
แม่ แผนที
ซ
่
ี โอ
เอ็น
เอ็น
อ่ะ
เอ
อะไร อะไร
ซี
นี่ นี่
นี
นี่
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 นี่คือว่า
นอน นี่คือนอนนี่นอนคะ เอที่ติดเอ อะอะไร
แนบมอง
นี่นี่
นี่
อะไรลูก ตา M M A T
อะไร แม่
เจ้
แปลว่าอะไร
แดงแต่แต่
แขน แขนอะไร
แคนที่
อ่ะ ตั้งใจ อันนี้แล้วเป็น
เอ็น
อืม ชี้ดิ
บี
เอ
เอ
อ่ะ
บี
อ่ะทีนี้ครูจะถามแล้วก็เด็กๆตอบนะคะ
แม่
แนบกับ
นี่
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 นี่ นี่ ดังดังนี่
นี่ อาร์เอ็นอู นี่
แม่แม่แปลว่าอะไร
แม่
แปลว่าอะไร
แปลว่าแผนที่
แผน แผน
แปลว่าแผนที่ ต่อไป คำสุดท้ายนี่
นี่
มันไม่ได้ยินเสียง
แม่ อ้าวฟังฟังครูไม่เอาไม่พูด
แม่
แปลว่าอะไร อะไรที่บอกอะไร
แม่
แปลว่าอะไร
นี่
แอบหลับเฉยๆนี่หลับตาแป๊บนึง แล้วก็ตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ อ่าตื่นขึ้นมาเป็นล้างหน้า เรียกว่างีบแป๊บนึงขอพักสายตานิดนึงแบบนี้นะคะ อ่ะต่อไปเด็กๆเปิดไปดูหน้าถัดไปค่ะลูก ไหนใครเจอหน้าถัดไปแล้วบ้าง
ออกัสอาร์
เจอหน้าถัดไปแล้วนะ ยกมือขึ้น ไหนดูซิในรูปมีอะไรบ้างคะลูก
อ
มีรูปอะไรคะ อ่ะรูปแรกรูปแรกก่อนรูปที่หนึ่ง แผนที่ รูปที่สอง หมวก ที่สาม เขาทำอะไรอยู่คะเขานั่งแล้วเขาก็หลับตา แปลว่าอะไรคะลูกหมายความว่าอะไรคะเขากำลังงีบอยู่ใช่ไหมคะ นะ
ครับ
ท้ายเด็กคนนี้เขากำลังนั่งอะไรอยู่ กับคุณย่าค่ะลูก นั่งบนอะไรคะ บน
ได้บอก
ใช่ไหมคะทีนี้เราดูคำศัพท์ อ่าเราดูคำศัพท์นะคะคำศัพท์คำแรก C A P อะไรคะลูกอ่านว่า ภาษาอังกฤษอะไรคะ
A P อะไรเมื่อกี้ที่ท่องมาแล้วอะไร
เอ๊ะ
แซ่บ
หมวกอยู่ตรงไหนคะเนี่ย หมวกอยู่ตรงไหนคะเด็กๆจิ้มสิคะจิ้มดินสอไปที่จุดของคำว่าแคบ
หมวกแก๊ปอยู่ไหน
แคบ หมวกอ่าโยงไปหาหมวกหมวกอยู่ตรงไหนคะลูก หมวกอยู่ตรงไหนคะ C A P
หมวกแก๊ปอยู่ไหน
cap
อ่าโยงไปเลย
หมวก แก๊ปอ่ะเด็กๆโยงไปหาหม ว
C A P
กหมวกอยู่ตรง ไหนนะ
C A P cat หมวกแก๊ปไม่ใช่ L C C A P cat หมวกแก๊ปอยู่ไหน อ่าลากไป C A P นะ
อ่ะพอ
C A P บอกว่าคุณครูอ่านว่า C A P
C
อยู่ตรงนี้ลากไปหาหมวกแก๊ป
A P
C A P ไม่มองไม่ฟังนะเราบอกแล้วจะไปจะเจอมา
C C A P cap หมวกอะไรลูก
หมวกแก๊ป๊
หมวกแก บ
ไม่มีเสียงฟังอ่ะ เรื่อง
C A P cap
แป๊บ
แก๊ปหมวกแก๊ปอยู่ไหนคะลากไปหาหมวกแก๊ป C A P cat หมวกแก๊ปนี่เอามือกดหนังสือไว้
อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือขึ
เอามือนี้กดห้นังสือไว้
น
เอามือนี้กดหนังสือไว้อ่าแล้วก็ลาก C A P cat หมวกแก๊ปหมวกแก๊ปอยู่ไหน หมวกแก๊ปอยู่ไหน อ่าลากมา
อ่ะ
ลากไปมือก็กดไว้
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นแล้วก็เงยหน้ามองดูคุณน้ำตาลคำต่อไป
หนังสือก็ได้ไม่มีแตะ อ่ามือกดต่อไป
คำต่อไปนะคะลูก
อ่าดู
อ่ะเด็กๆเห็นที่คุณน้ำตาลชี้ไหมคะ
C A P cat หมวกแก๊ป C A P
เห็นไหมคะ
ที่สองอยู่ไหน
ชี้นั่งลงลูก อ่ะดูก่อน
มา
N
นี่
A
นี่นี่
P
นี่
แนบ แปลว่าอะไรลูกแนบแปลว่าอะไร
นี่ นี่ ลากมานี่
แนบ แปลว่าอะไรคะลูกพี่ไม่หรอ
มานี่ N A P
เอ
แน
งีบใช่ไหมคะ อ้าวลูกงีบเด็ก กำลังงีบอยู่ตรงไหนคะ
N A P N A P นี่ N A P
อยู่ตรงไหนเด็กกำลังงีบอยู่ตรงไหน
ลากมานี้
อ่าถูกต้องเยี่ยมมากอ่ะเด็กๆทำไมคะลูกลากอะไร
นี่ลากมานี้
คะ
N A P อ่ะแล้วแต่ว่านั่งหลังลากมานี้
อ่าลากคำศัพท์คำว่าแนบไปหาเด็กที่กำลังงีบอยู่
เนี่ย N A P รู้จักเขียนด้วย
เก่งมาก ต้องห้ามลูก
นี่อะไรทำไมยาวไปถึงนี้เลย
อันนี้ค่ะ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ ลากต่อ
ไม่งั้นไม่ใช่โปรแกรม
ไม่ใช่ เมื่อกี้บอกว่า
ไม่งั้นไม่ใช่โปรแกรม
อะไร ไม่ใช่โปรแกรมใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เชมเขาบอกคำนี้ ครูอาจจะชี้อยู่ว่าเอ็ม
อ่าใครเสร็จแล้วยกที่สองขึ้น
N A P N N A P แปลว่าอะไร
คำนี้ไม่ใช่เห รอคะเนี่ย
N A P แปลว่าอะไรนั่งอะไรอ่ะลากไป ลากลงไป นี่ที่หน้านี้ที่เขียนหน้านี้อ่า เอนั่งรอ พอใจมาค่ะลูกนั่งรอค่ะตาดูหน่อยครับ
เด็กลากบวกมานี่
N A P N
อ่ะ ใครเสร็จแล้วยกที่สองขึ้นก่อนตามให้กับดินสอลูก
M A P แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรคะนั่งอะไรนี่กระด้างแบบนี้หานี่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 หน้านี้หน้านี้หน้านี้ตรงนี้ M A P นะแต่ว่านี่อีกตรงนี้
อันนี้อันนี้
ตรงนี้ลากมาเลยตรงนี้
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
ไปเสร็จแล้วยกมือขึ้น
อ่า ลาก
อ่ะแล้วเงยหน้ามองคุณครูน้ำตาลลูก
ลากมาเลยลากมายังไม่ถึงเลยโอเค
อ่ะคำต่อไปนะคะ
อ่ะดูคำต่อไป
คำต่อไป คำนี้นะนี่เห็นไหมเด็กๆเห็นไหมคะ
ข้ามอง
เห็นไหมคะ เอ็ม ไหนใครเจอยังเจอแล้วจิ้มตามครูน้ำตาลใครเจอแล้วจิ้มตามครูน้ำตาลคำนี้
M
อ่ะจิ้มไว้ก่อนนี่ใครเจอแล้วเอาขอจิ้มไว้
A P
จิ้มไว้เฉยๆยังไม่ต้องลากลงจิ้มไว้นะ
M A P
อ่ะ N
M
A
A
P
P ไม่สี M
แม่
แม่
อะไรคะลูก
แม่แปลว่าอะไร
แผนอะไรคะแผนที่อ่ะแผนที่แผนที่อยู่ตรงไหน
M A P แม่แปลว่า
แผนที่อยู่ตรงไหน ลูกลากแผนที่อยู่ตรงไหนหนูลากคำศัพท์คำว่า
แปลว่าอะไร
แม่ ไปหาแผนที่
อันนี้
ลากคำศัพท์คำว่าแม่ไปหาแผนเลยลูก
แผนที่อยู่ไหน
แผนอะไรคะ
ไป
แผนที่
อ่า M A P แม่แปลว่าอะไร
ลากคำศัพท์ไปหาแผน
แปลว่าอะไร
แผนที่
แผนอะไร
แผนที่ แม่ แม่ แผนที่
M A P แม่แผนที่อยู่ไหน มาลากมา ลากไปที่ อ่า
อ่ะเสร็จแล้ว
ไปสุดท้ายยกสองขึ้นสูงสูง
อ่ะคำศัพท์คำต่อไป
อ่ะสุดท้าย
อ่ะใครเห็นแล้วเอาขอชี้ไว้ ใครเห็นแล้วพี่ชี้นั่งดีๆลูกเดี๋ยวตกเก้าอี้ครับ
และแปลว่าอะไร
อ่ะคำศัพท์คำสุดท้าย L A T ลูก
และ
อะไรนะแม่ แม่แม่แปลว่า แปลว่าตามใช่ไหมคะไหนเจอหรือยังเด็กๆเจอรูปเด็กที่นั่งบนตักหรือยังคะ อ่าเห็นแล้วอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะลูก อ่าเด็กๆต้องโยงคำคำศัพท์คำว่าอะไรนะ คำว่าอะไรคะ
L
และ หาอะไรลูก ไปหาคุณยายกับเด็กที่กำลังนั่งบนตักคุณยายใช่ไหมคะ
ลาก ลากตรงนี้สิทำภาษาอังกฤษตรงนี้ลากมา มาใช่ไหม L A P แรก
ไหนใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
ตัด ไปมือไม่เก็บไม่เสร็จก็ขยับไป
อ่าใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น อ่าทีนี้เรามาอ่านคำศัพท์พร้อมๆกัน อ่าเสร็จแล้วเรามาอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราได้คำศัพท์ไปสี่คำค่ะคำแรก แค่ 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 แปลว่า พร้อมกัน C A T แปลว่า
หมู
แปลว่าไงแปลว่า
และแปลว่าตัก
ช่วย ช่วยค่ะ L
L พูดดิ
เอ
L
ล
อ่ะ
อี
A
บี
แลบแปลว่า
แลบแปลว่าตักติด
หมวก เด็กๆไปท่องคำศัพท์มานะคะ อะไรบ้างคะแค่ แรกอะไร แรกแปลว่า นะคะ เด็กๆที่บ้านด้วยนะคะลูกกลับไปท่องคำศัพท์สี่คำนะคะแล้วก็
ว่ามีงานไปถึงนั่นแล้ว
ฟัง
ก็รู้เว้ย
อะไรก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เราท่องคำศัพท์อะไรไปลูก แปด สองใช่ไหมคะมี
นี่แมวอยู่บ้านเต็ม
แม
เต็มมากเลย
แพนแปลว่าอะไรคะ แพนแปลว่าอะไรแพนแพน
ระเบิดเสียงว่าไม่ไม่ยิงครู
แพนแพนประทะใช่ไหมคะ คำนี้ใครไม่รู้นะ แวนแปลว่าอะไรคะ แวนแปลว่าอะไร
วันนี้หนูไม่ตัดผม
วี ไอ พี แวนรถตู้
อืม
ได้ตั้งแปดคำแล้วเด็กๆกลับบ้านไปท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกันวิชาศิลปะนะลูก เดี๋ยวเราเตรียมอะไรคะครูแอลให้เตรียมอะไรเตรียมกระดาษสีที่ฉีกไว้แล
ขอบคุณค่ะ สวัสดี้
วนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับคุณครูแอลนะคะ อย่าลืม
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดี
สวัสดีนิวตันเนี่ย
สวัสดี
ได้เลยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เอาไปปิดทำไมล่ะคะ
บ๊ายบาย